อันพี่น้องชาวอีสาน คันได้ขี่ช้างพญาอย่าลืมถิ่น ให้ฮักกันปานข้าวเหนียวนึ่ง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมนะครับจะเอาประโยชน์ของนะครับ ขนมเม็ดมะขามหรือเมล็ดมะขามนะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ เม็ดมะขามนะครับในทางสมุนไพรนะครับ มีมากมายทั้งใช้เป็นยาถ่ายพยาธิไส้เดือน นำมาทำเป็นกาแฟ สมุนไพรลดภาวะปวดศีรษะไมเกรน ในขณะเดียวกันก็ยังมีงานวิจัยจากอาจารย์ด้านสมุนไพร ม.มหิดล พบว่าเมล็ดมะขามช่วยยับยั้งนะครับเซลล์มะเร็ง เพราะมีโพลีแซคคาไรด์นะครับ เพิ่มภูมิคุ้มกัน งานวิจัยต่างประเทศก็รองรับนะครับ ระบุว่าสามารถกินเป็นอาหารได้นะครับ ครับ ภาพนี้ก็เป็นเม็ดมะขามนะครับ ที่คั่วแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็ดูการนะครับ แตกตัวของเม็ดมะขามนะครับ เพื่อให้มะขามนิ่มๆนะครับ เพื่อเฮาจะมากินนะครับ สมัยเด็กน้อยนะครับ ผมจะทำกินบ่อยนะครับ ก็ถือว่านะครับสำหรับคนอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เฮ็ดกินบ่อยนะครับ และผมจะเล่าถึงความเป็นมานะครับ เฮาไปเบิ่งหนังกลางแปลงเนาะนะครับ สมัยเด็กน้อยนะครับ เฮามีเงินแค่บาทหรือ 2 บาท เฮาในแต่ก่อนนะครับ เมล็ดมะขามนะครับ จะเป็นถุงนะครับ ถุงละ 1 บาท แต่กินได้ทั้งคืน หรือนะครับหลายวันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อสิบ่พลาดนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ